ตั้งเกมกันใหม่ครับเพชรโฟกัสยังคงเป็นกาก้าครับจิ้มด้วยหมัดขวาแล้วเสียบใน ดูวงในกันบ้างครับตีเจาะเข้าไปก็ไม่ใช่เกมที่ถนัดของทั้งคู่เลยครับวงในและนี่ครับที่เผลอเนี่ยมีศอกซ้ายอีกแล้วครับเพชรโฟกัส
โอ้นี่ครับคนละเล่มครับมีดคนละเล่มครับมาสิครับ ศอกดีทั้งคู่แข้งขวาไปครับกาก้า ล็อกวงในไล่แขนครับ ไล่แขนแล้วตีก่อนครับกาก้าสับศอกไม่โดนครับ
เอาละครับบรรยากาศภายในสนามท่านผู้ชมครับ เดือดไปด้วยเลยครับเกาะในล็อกได้กาก้าพยายามจะกระชากมา เขี่ยล่างไม่ได้ เดินต่อครับกาก้าจิ้มขวาตัดลำตัวเจอเสียบคืนเอาเลยครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ
โอ้โดนเหมือนกันครับ ทางด้านเพชรโฟกัสครับแม่โดนแล้วยิ้มยังยิ้มได้แข้งซ้าย โอ้นี่ครับแทงซ้ายไปอีกทีนึงครับเต็มดีเหลือเกินสับศอกอีกทีครับ โอ้ชุดนี้ทำได้ดีครับกาก้าโดนเข้าไปยังไงยังเดินอยู่ยังทนอยู่
คนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าเล่ห์เพทุบายครับแต่คนหนึ่งก็เดินไม่หยุดจริงๆ ศอกซ้ายของเพชรโฟกัสตัวเอา มีโดนเหมือนกันครับทางด้านเพชรโฟกัส อย่าชะล่าใจของแบบนี้ใครๆก็โดนได้เอาเลยครับเสียหลักล้มลงไปครับทางด้านเพชรโฟกัส
เอายังไงครับโดนเข้าไปครับแม่ เกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดครับสับศอกขึ้นไปศอกอีกทีหนึ่งซ้าย โอ้โหเดือดเหลือเกินครับเดือดจริงๆครับแข้งขวามา คืนด้วยเข่าไปครับ
โอ้มันไม่มีอะไรที่การันตีได้เลยครับท่านผู้ชมครับ อะไรครับจากกระชากไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา เพชรโฟกัสโยก ถีบด้วยขวาครับแล้วดัน รอจังหวะเนียนๆโอ้ยเอาอีกแล้วพี่แชมป์ก้านคอนี่มาตลอดเลยนะ
เหมือนเล็งไว้แล้วนะโอ้นี่ครับสับศอกสับศอกครับ หมดยกครับโอ้โห รูปแบบไหนครับ
ยกที่ 4 round 4
ตอนนี้เดินบ้างแล้วครับแข้งซ้ายครับเพชรโฟกัสเจอเกี่ยวแล้วแข้งซ้ายขึ้นไปครับ หมัดมาครับซ้ายเติมอุดรหมัดครับจากนั้นเพชรโฟกัส
ในวันนี้นี่ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยซ้อมมาเกิน 100% อยู่แล้วเลยครับ ดูครับเบิ้ลเข้าใส่ครับแข้งซ้ายของธนาเพชรโฟกัสซ้ายอีกที เติมไหมกาก้ามีหมัดนำมาก่อนครับแล้วเตะตัดล่างแล้วเข็นทิ้งลงไป
โอ้ไม่ดีครับไม่ดีครับล้มเริ่มล้มเยอะครับโดนหมัดล้มอีกแล้วครับแม่จังหวะนี้ยังไงครับยังไงครับโดนตัวเองโดนบ้างแล้วมีนิ่งครับเพชรโฟกัสครับอย่านิ่งครับอย่านิ่ง
โอ้ยดูครับเริ่มจะ แม่เหมือนได้ใจแล้วแล้วตัดทิ้งอีกทีครับ จังหวะบินตีของทางด้านเพชรโฟกัสครับถูกทางด้านกาก้าตบทิ้งเลยเอาละครับตบซ้ายอีกทีแล้วบวกด้วยศอกขวา เพชรโฟกัสไม่มีอะไรต้องเสียเลยครับแม่เสียอาการไปหลายต่อหลายครั้งครับต้องเดินต่อครับ
ไป ครับซ้ ยสับศอกไม่โดนครับล็อกครับตีเอาครับ ต้องใช้แบบนี้ครับ ต้องเดินครับ
เอา ซ้ายไม่โดนกาก้าดึงจังหวะบวกด้วยฮุกซ้าย ขวางได้แต่ตีไม่ถนัดครับ ยังครับสงครามมันยังไม่จบครับพี่แชมป์
ไปต่อครับไปต่อครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับดูกันครับเป็นอย่างไร ขยับเข้าไปครับนี่ครับมาครับทีไปไม่โดนสับศอกคืนมาครับกาก้า โอ้สุดยอดครับคู่นี้เปิดหัว
โอ้นี่ท่านผู้ชมนี่คือศึกแห่งประวัติศาสตร์คู่เปิดหัวเดือดครับซ้ายของธนาเพชรโฟกัส กาก้าพยายามจะเขี่ยล่างแหมตัดไม่ลงแล้วครับ เดินต่อครับเพชรโฟกัส นักชกรุ่นน้องวัย18 ปีเท่านั้นครับ
หัวใจดีเหลือเกินครับเด็กคนนี้ครับแต่ที่แน่ๆกาก้าตอนนี้คุมเกมกันแล้วก็หมดยกครับ แม่ต้องปรบมือ
ภายในสนามมากมายนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ นาทีนี้เป็นนาทีสำคัญแล้วเสียหลักล้มลงไปก่อนครับทางด้านเพชรโฟกัสครับ3
โอ
นาทีสุดท้ายจะเป็นอย่างไรครับ
ไปครับต่อครับ โอ้ล้มตั้งแต่ช่วงต้นครับต้องเดินต่อครับยังมีเวลาครับ โดนศอกครับ ทางด้านเพชรโฟกัสครับไม่ดีครับทีไปเดินมา ซ้ายครับเก็บบูได้ทางด้านกาก้าล็อกแล้ว เจ้าจังหวะจะตีแกกอดไปเลยครับทางด้านกาก้า
จังหวะนี้เนี่ยมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับเหยียบให้สุดคันเร่งเอาละครับศอกขวาของทางด้านเพชรโฟกัส กาก้ามาตั้งรับครับเสียบอีกที ไล่ต่อจิ้มด้วยกับมันซ้ายแล้วเสียบในครับทางด้านเพชรโฟกัส โอ้นี่ทางด้านกาก้ามารอจังหวะ2แล้วนะครับพี่แชมป์ครับ
ตอนนี้นี่กลายเป็นสลับอาชีพไปแล้วครับ ทางด้านกาก้าเนี่ยมาตั้งรับครับอยู่ในเกมรับครับเพชรโฟกัสซ้ายครับต้องเดินครับปักศอก เวลายังมีครับ อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งท้อครับ
เอาละครับ ก็ทางด้านกาก้าแกคงมั่นใจเลยครับพี่แชมป์ว่าตลอด4 ยกที่ผ่านมาเนี่ยเก็บสะสมแต้มมาไว้ได้เยอะครับ ยังครับเวลามันยังไม่หมดครับท่านผู้ชมครับเพชรโฟกัสเดินต่อตบขวาตัดลำตัวแล้วจิ้มอีกที ตอนนี้ต้องงัดทุกอย่างที่เดือดมีรางวัลรอแจกท่านผู้ชมอยู่ครับ
โอ้นี่ครับอยู่ทางบ้านดูที่บ้านก็ได้ลุ้นของรางวัลครับอยู่ที่นี่ใครที่ลังเลกำลังจะเดินทางมาก็ยังทันครับเพราะว่าครับ ขอส่งมอบหน้าที่ให้กับผู้บรรยายคู่ต่อไปครับ
กาก้านายกกุ้งเมืองเพชร win by decision.